หนึ่งสองเริ่ม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ ลุงพงษ์พากิน Channel นะครับก็จะมาพาท่านผู้ชมมาทำ ผัดคั่วนะครับกะเพราเนื้อนะครับ ก็จริงๆแล้วเป็นเป็นเมนูง่ายๆนะครับแต่หลายคนสงสัยไหมครับว่า เราไปกินกะเพราร้านไหนหรือว่าใครทำเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่อร่อยบางทีก็มีน้ำมันเยอะเกินไปนะครับมันเฉอะเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสูตรของผมเองหรือว่า ได้มาจาก ของ YouTube นะครับแล้วก็ปรับมาแล้วก็รู้สึกว่าชอบรสชาติแบบนี้มากเลยนะครับก็วัตถุดิบมีอะไรบ้างมาดูครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเนื้อหมูนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีใบกะเพรานะครับก็ประมาณนี้กะเพราเนี่ยผมจะใช้ ดอกมันด้วยนะครับจะหอมมากนะครับ อ่าก็จะมีอันนี้ผงนัวนะครับ แล้วก็ นี่ครับพริกไทย มีน้ำปลานะครับมีซอสนะครับซอสอเนกประสงค์นะครับของ อ่า ของแม่ตูเองนะครับของพี่ต่อสิงห์บุรีนะครับแล้วก็คุณก้อยนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับ
สักครู่ โอเคชัดแจ๋ว
นะครับ ก็เนี่ยนะครับท่านผู้ชม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับก็นะครับผมก็ใช้อยู่ประจำนะครับก็ ฝากด้วยนะครับของพี่ต่อ นะครับของของคุณก้อยนะครับแล้วก็ ซีอิ๊วนะครับเราจะใส่ซีอิ๊วก็ได้เป็นแตงสีหรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เราแล้วก็ซอสฝาเขียวแล้วก็มีน้ำตาลนะครับอ่าและทีนี้มาดูเนี่ยนะครับ อ่าผมจะใช้พริกแห้งนะครับท่านผู้ชม นะครับพริกแห้งพริกแห้งประมาณสิบห้าเม็ดแล้วก็กระเทียมแล้วก็ก็ อ่าหนึ่งหัวนะครับแล้วก็เราโขลกเลย เนี่ย โขลกเลย นะครับโขลกให้ เนี่ย ประมาณนี้นะครับใช้พริกแห้งมันจะหอมมากนะครับ แต่ท่านใดจะใช้พริกสดแต่ว่าผมชอบพริกแห้งมากกว่านะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ โอเคคัดก่อน
เริ่ม
ครับสำหรับส่วนผสมนะครับผมก็จะปรุงข้างนอกเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวก็ใส่ อันนี้ผงนัวไปก่อนนะครับอ่าผงนัว ผงนัวใส่ ครับใส่ประมาณนี้ปลายช้อนครับใส่ไป นะครับ อ่า แล้วก็ ซอสอเนกประสงค์นะครับ ใส่ลงไปประมาณนี้นะครับประมาณหนึ่งช้อน นะครับ อ่าอ่าอันนี้แต่งสีไปนิดนึง ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ซอสหัวเขียว นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า น้ำปลา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ น้ำตาลก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับประมาณหนึ่งช้อนนะครับ นะครับ ถ้าว่าใส่เยอะจะเลี่ยนไปนะครับ ที่ขาดไม่ได้ครับนี่ ท่านผู้ชม พริกไทยเราใส่ไปเลยนะครับใส่สักเล็กน้อย นะครับเราก็เตรียมไว้ หลังจากนี้เราก็เริ่มเลยครับ เปิดไฟเลย ให้กระทะแห้งนะครับ ให้เราให้แล้วก็ ถ้าเป็น น้ำมันนะครับน้ำมันนะถ้าเป็นน้ำมันหมูน้ำมันไก่อย่างเงี้ยก็โอเคนะครับท่านผู้ชม นะครับเราใส่ไปเลยใส่นิดเดียวนะครับใส่น้ำมัน เนี่ยครับใส่ไปแค่นี้อย่าใส่เยอะนะครับเพราะว่าถ้าใส่น้ำมันเยอะมันก็จะเลี่ยนนะครับอ่า อ่า อ่านะครับ ต้อง คั่วเนื้อก่อนนะครับอ่า คั่วเนื้อก่อนนะครับ คั่วเนื้อก่อน นะครับ อ่าเบาไฟนะครับ อ่า อ่าคั่วไปนะครับนะครับ อ่าเราคั่วไปเรื่อยๆนะครับ คั่วไปเรื่อยๆ เราคั่วไปจนให้นับให้ นะครับ ก็จะเริ่มมีมันนะครับ นะครับ น้ำนะท่านผู้ชมสังเกตนะครับนี่ครับพอเราคั่วไปเรื่อยเนี่ยเราก็จะเห็นน้ำนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เป็นน้ำของของเนื้อนะครับอันนี้อย่าอย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งนะ เราทำไงนะครับนี่ นะครับนี่ อ่ะ อ่ะ นี่ครับ กะเพรานรกแน่เลยนะครับนี่ใส่ไปนะครับ ใส่ไป เพราะถ้าเราใส่ พริกกระเทียมไปก่อนไม่แน่นอนนะครับ ไม่กันแน่นอน นะครับใส่ลงไป แล้วน้ำล้างครกเราไม่ต้องไปใส่นะครับเพราะจะเสียรสชาตินะครับ เนี่ยน้ำหมูก็จะทยอยออกมานะครับ ก็เนี่ยครับ เราก็คั่วให้สุกนะครับเนี่ยพอกระเทียมเริ่มสุกแล้วก็มานะครับเนี่ยหอมมากอ่ะเราก็ตัดเลยมาครับ เนี่ย เนี่ยต่อไปครับนี่ แห้งไหมครับท่านผู้ชมเนี่ย อ่ะทีนี้มา ปรุงรสครับทีนี้มา ที่เราปรุงไว้แล้วนะครับเราเราปรุงข้างนอกนะครับเนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับ เราปรุงข้างนอกนะ เนี่ย นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ย นะครับแห้งไหมครับท่านผู้ชมคือ นะครับแล้วก็คั่วจนแห้งๆเนี่ย เนี่ยประมาณนี้ เริ่มได้กลิ่นเลยใช่ไหม <coughs> นะครับถ้ามีกลิ่นจามนี่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ คือบางทีบางร้านเนี่ยเราจะแฉะนะครับมีน้ำมันเยอะ เราก็ อ่ะทีนี้กระเพรา อ่ะที่เด็ดของผมเนี่ยต้องมีก้านด้วยนะครับเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะครับนี่ ใส่ลงไปครับ อ่ะ หอมมากครับท่านผู้ชม เนี่ยแห้งไหมครับแห้งไหม เนี่ยมาแล้วเนี่ยแห้งมาก นี่เห็นไหมตากล้องก็เริ่มเริ่มแล้วใช่ไหม อ่ามาโอเคเสร็จแล้วครับแค่นี้ เนี่ยนะครับ มา
ได้
อ่านี่นะเราก็เสร็จ นี่นะครับ นะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็คือนี่ ไข่ดาวนะครับโปะเลยสุดยอดนะครับนี่ โอเค นี่ครับท่านผู้ชมหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับของผมก็จะมีก้านไว้ด้วยนะครับ นะครับ ก็จะเป็นการคั่วแห้งนะครับก็จะใช้สูตรเดียวกันหมดไม่ว่าจะเป็นคั่วเนื้อหรือคั่วหมูอันนี้เป็น เนื้อหมูนะครับไปซื้อมาจากตลาด นะครับท่านผู้ชม ก็ลองไปทำดูครับง่ายมากไปเดี๋ยวเรามากินข้าวกัน ครับมาครับท่านผู้ชม ข้าวเช้าด้วยกันครับ ไข่ครับท่านผู้ชมนะ เจาะเลยไข่แดงนี่ เห็นไหมครับ นี่ราดเข้าไปปึ๊บ นี่ ราดไปอีกครับ น้ำปลาพริกครับมากินกันเลย กะเพราเผ็ดร้อนมากนะครับมีก้านด้วยกินกันเลย สูตรนี้ชื่นชอบมากครับ อืม อืม อร่อยครับ แห้งๆนี่อร่อยมาก อืม อืมสุดยอดครับท่านผู้ชม เนี่ยต้องสูตรนี้ครับกะเพราบางที บางทีเราไปตามร้านอะไรเขาผัดแล้วแฉะมันจะไม่ค่อยอร่อย แต่ก็แล้วแต่สูตรนะครับอันนี้ผมลองมาปรับดู อืม อืม เมนูนี้ครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับแต่มันยากเหมือนกันที่จะทำให้อร่อยนะครับ อืม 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 โอ้โหเนาะ มาครับทานข้าวมื้อเช้ากันครับ อืม หกนะคลุกเคล้า อือหือ ท่านผู้ชมแบบนี้ แต่ก้านเนี่ย หอมมากนะ อืม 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 หาได้น้ำพริกแห้งเผ็ดดีเนาะ อืม อร่อยมาก อืม อืม ครับสูตรนี้ผมก็ได้ ดูใน YouTube อะไรพวกนี้แล้วก็ ด้วยส่วนตัวผมเองเนี่ยชื่นชอบนะครับ ในการผัดกะเพราแบบแห้งนะครับก็คือเป็นการผัดคั่วแห้งพวกนี้นะครับ แล้วก็มาปรุงเป็นรสชาติของตัวเองก็เลยนำมาแลกเปลี่ยน นะครับกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเดี๋ยวลองไปทำดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลุงพงษ์พากิน Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับก็อยากให้ลุงพงษ์พากินอาหารประเภทไหนแนวไหน นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ